ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวบอยแอบแซ่บอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวบอยคือเก่าพี่น้อง ก็เป็นมื้อนี้ครับ จักสิเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง สะใบายนางคลุกเลือดบ่หรือจั่งใดบุ บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง แล้วก็บ่เคยเห็นครับ ก้อยสะใบายนางใส่เลือดเนาะ สะใบายนางคลุกเลือดนั่นล่ะ ตกเลือด คลุกเลือด เกือกลวก เกือก ลิ้นก็ได้ เกือกเลือดพี่น้อง เอ้า จั่งซี้ล่ะ เอิ้นมันจั่งซี้ล่ะ สะใบายนางเกือกเลือดครับ มาแซ่บๆ กับบ่าวบอยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ย ฝนตกเช้าใหม่ๆ ครับ นี่ล่ะ แซ่บๆ นำบ่าวบอยครับ ได้โหระพาครับ กับสะระแหน่ ลูกโดดกับกระเทียมพี่น้อง แล้วก็บักเขือ ขาดบ่ได้คือมะระครับ บักแตง บักถั่ว ชีหอม เอาพี่น้อง มาเด้อ ใส่กับบ่าวบอยครับ มีข้าวเหนียวมาพร้อมพี่น้อง เอาลุยพี่น้อง จวดมัน โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตนเลย อยากแซ่บๆ พี่น้อง สะใบายนางเกือกเลือดขมๆ ครับ เอ้า ไปนำกันลองฟัง ไม่อยากมาแบบ มาอยู่ป่าพี่น้องมื้อนี้ เบิดพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อครับ มากินซอยกัน เบิดบ่น้อมื้อนี้ ถาดยักษ์เลย เบิดแล้วมันยังเบิด ฝนตกพี่น้อง บ่แม่นสิบ่ได้ออกมาถ่ายคลิปแล้วครับ ดอกมาเสย คล้ายๆ มันน่ะเกือกต้มพี่น้อง สีสันมันนะ แต่รสชาติบ่แม่นครับ แต่รสชาติคือลาบเลยผมว่า ใส่เลือดเนาะ ลาบเลือดได้หลายว่ะ ยำหาหมาคือบ่เห็นวะ มือเห็นหมาคอกินครับ มีบ่อนมาอยู่ ใส่เลือดเลือดเป็นสีใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่ร้านครับ ละขี่รถออกมากินข้างนอก มันโดนไหล สีอยากซ้ำแน่เลยพี่น้อง มันก็กระเทียมมาเข้ากันแท้ จี๊ดจ๊าดขนาดครับ โอ้เผ็ดละพี่น้อง ยกแขนขึ้นมาให้ขี้แห่แล้วบ่ครับว่างั้น หลับตาไปเลยครับ ว่าคือแห่บักห่านี่ว่า มันจะขี้เดียดแถวที่ว่า สะอาดอยู่ครับ <laughs> ฟาดขึ้นมาใส่ดังกับของก็มี กินก๋วยเตี๋ยวคลิปที่แล้วพี่น้อง กินแล้วแซ่บเบิดนำมันนี่ มันฝาดนำแก้มนำมันนี่ <laughs> ผักว่าแม่นขนมาเคิ่งสวนพี่น้อง หลายคัก จักสิกินตัวใดเนี่ย โอ้ เผ็ดละเด้อ เผ็ดละเด้อ อิหยังวะ ไว้ฝนตกพี่น้อง น้ำย่อยลงมาใส่หัวมัน จะเป็นเพิ่นอยากฝากขนมขางแก้ม ใส่เลือดแดงจนบ่แดงพี่น้อง ขี่รถมาไกลหลาย มาลอยหลีกินอยู่ไกลพี่น้อง ย่านคนเห็น อายคนตั๊ว แต่ผมบ่อายพวกเจ้าเด้ มีไผเป็นคือผมบ่ อายคนอยู่ข้างๆ แต่บ่อายคนเบิ่งในยูทูบครับ <laughs> เอ้า แจ๋วพี่น้องแจ๋ว แตงมีฮอดปากกาเมจิก แบบไผมาเขียนใส่ สใบนางเกือกตม เฮ้ย เกือกเลือดพี่น้อง ตัวดีครับ บ่ผิด บ่ผิด โอ้ แซ่บหูดับตับไหม้อีกแล้ว อ่ะ ตอนสุดท้ายพี่น้อง อิ่มแล้ว บ่ไหวแล้วครับ เหลือเศษมันหน่อยหนึ่ง โอ้ มากัดกันยังไงบัดนี้ มูลินนะครับ <laughs> โอ้ มูลินตอด
นั่งที่กับขี้ดิน หามเอ้ย หมดมาแล้วพี่น้อง โอ้ย จะมันอยากนำเว้ย
เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ มักไลค์ถืกใจก็แชร์ให้บ่าวบอยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำ พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แบบแซ่บ
โปรดฟังลำก่อนนี้
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จากคนที่ลืมบ่ได้ <laughs> บ๊ายบายครับ